สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ อันนี้ก็ก่อนที่จะไปบ้านพี่ยูโรนะคะ ก็มาดูมะม่วงก่อน มะม่วงเราก็โอ้โห ดูนะคะ กำลังแบบ ลูกใหญ่นะลูกใหญ่ ลูกใหญ่นะทุกคน พาดดู ลูกกำลังใหญ่นะ ปาด ใหญ่มากเลยใหญ่มาก นะคะนี่แหละความสุขของเรา ที่เราได้เห็นมะม่วงนะคะ นี่อันนี้เราไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ถุงนะคะไม่ได้ใส่ถุง นี่ก็เริ่มโตแล้วนี่อันนี้แฝดนะคะแฝดสอง ว้าว วันนี้ใหญ่สุดนะลูกนี้ใหญ่สุด นี่ค่ะลูกใหญ่สุดเลย <laughs> ลูกใหญ่สุดเลยนะคะเนี่ย แต่ยังไม่เก็บนะยังไม่เก็บ ปาด ปาดดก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  นะคะ ภูมิใจ มีความสุขเลยนะคะ <laughs> ภูมิใจมากเลยนะคะ อืม มะม่วงเด้อนี่ค่ะพี่น้องม่วงนี่ค่ะใส่ถุงไว้แบบนี้เลยกันแมลงนะคะแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยลืมใส่ นะลืมใส่มันก็โดนแดดมันก็จะเป็นแบบสีแบบ ชมพูชมพูแดงแดงก็อีกลูกหนึ่งนะอยู่ด้านบนนู้นนะต้นมะม่วงของเรา ที่ได้ลูกกินปีนี้นะคะ ออกดอกมันออกยอดใหม่บ่ โอ้ นะคะเขาเรียกว่ามะยม เอ่อลิ้นจี่นะคะดู ใบร่วงออกไปก็เหลือยอดใหม่ขึ้นมาตัวนี้ก็เป็นมะม่วงนะคะ นี่ก็เป็นขนุนนะคะขนุนก็กำลังโตแล้ว นะคะอันนี้ก็เป็นมะม่วงนะคะ นี่ก็เป็นรอบๆข้างๆนะคะปลูกรอบๆข้างๆ นะเดี๋ยวจะเอา ผักอย่างอื่นมาปลูกด้วยนะคะข้างๆตรงนี้เนาะ นะ อ่ะระหว่างรอนะคะ ไปบ้านพี่ยูโรเนาะ
ค่ะ
เราก็มาทาง เดี๋ยวเราถอนตรงนี้ก่อน ข้างๆ พอดี เพื่อนไปส่งของก่อน
อุ้ย
โอ้มันละอ่อนเนาะ
วัวกิน วัวกินที่สุดแซ่บ
อืม ก็สิแสบ
เข้าหน้าฝนแล้ว เข้าหน้าฝนแล้วหญ้าก็งาม
งามแล้ว
หญ้าปนนะหนีหญ้า ไม่รู้เม็ดมันมาจากไหนนะทำไมมันหลายแท
อืม้
ดังพวดพวดปานอันเอียงก็ปานงัวกินหญ้าเนาะ
เออ
ฟังมันกินน่ะเป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บพวดพวดพวด
มันอ่อนเนาะ
อืมมันอ่อน
มันเพิ่งขึ้นเลย
มันอ่อนมันนุ่ม
อืม มันเพิ่งขึ้นแล้วเนี่ย
เออ ขึ้นขึ้นช่วงฝนก็อย่างนี้แหละ มันเขียวมันงาม เออเห็ดอันนั้นไม่ขึ้นอีก เห็ดกอหญ้าเห็ดค่อนข้างนะ
อืม แต่มันก็ถอนง่ายด้วยมัน
อืม
มันดินมันไม่แข็ง
ดินมันไม่แข็ง
เพราะมันเจอฝนไง
มันชุ่มอยู่
อืม
อืม อืมจะมาบัด อืมงามแล้วนี่ นี่โอ้ยกัดคือสิพวดพวดพวดเนาะ
อืม ขวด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 
คือสิแซ่บ
โอ้มะขาม
อืม ถ้าถอนหญ้าแล้วกินมากินมาแล้วมันก็เลยหลาย มันก็เลยเยอะ
เมื่อวานเมื่อเช้ากำจัดรอบบ้านข้างบ้านไปแล้ว
เออ
แต่ว่าด้านหลังยังไม่ได้ไปแล้วนะ
อืม กล้วยเจ้าก็หมดแล้ว
ไม่เป็นไรให้พวกแมงพวกนกเขากินไป
อืมเน่าหมดแล้ว
อืม ทำบุญทำทานให้พวกเขาบ้าง
ปลาลูกใหญ่ลูกเต็มแล้วเลย แอนลืมลืมดูว่ะ
อืม
แอนลืมดูว่ะ
อ๋อก็มีหลายเรื่องหลายราวเนาะ
อืม
เลยไม่ได้
เราถอนแล้วเราทิ้งไปก็เท่ากับว่าเราขยายพันธุ์เม็ดมันหล่นลงไป ขึ้นเยอะกว่าเดิม ถอนแล้วใส่กระสอบ
อย่าละ ได้ยินแมงมึงมึงบินแถวเนี้ย อืมอะไรอ่ะ เราก็กลัวเหมือนกันนะ
ตัวพึ่ง
เออตัวอะไร แมงบินวนวนวน เมื่อกี้เราไปสวนเราเมื่อกี้ มะม่วงเรากำลังโตมากเลย
มันมันสุกเลยบ่
ยัง ไปจับเบิ้งแล้วเมื่อกี้
ยังไม่สุกนะ
ยังไม่สุกเลย ย้อนยังบางบางลูกก็โตบางลูกก็ยังไม่โต ยากกันทุกคน
พอ พอเข้าสู่หน้าฝนหญ้านุ่มเลยเนาะ
อืม
ถ้าหน้าแล้งนี่หญ้าอุ้ยแข็งกระด้างนะ
แข็งกระด้างเลย
อืม พอหน้าฝนนี่โอ้โหนุ่มเลย เฮ้ย นั่นไปเดี๋ยวของผม
ของเจ้าบ่
อืม
ได้ได้ยินอยู่
แป้งเลย
ตึ้ง ตึ้ง เรียบร้อย พอดีเสือไปส่ง ของ กลับมาก็มารับพวกเราไป ส่วนพี่ยูโร ป้าแตนก็ไปด้วย ป้าแตนก็รออยู่ เราเห็นนิ่มไปทำรังอยู่ตรงนู้นเยอะเลยเนาะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ